สวัสดีค่ะนะคะใบตองกินไปตามใจเรานะคะ วันนี้มากันอีกครั้งแล้วนะคะกับ อี พี ที่สองนะคะ ชีวิตของคนพิการนะคะ วันนี้ใบตองไม่ได้มาคนเดียวนะใบตองมากับพ่อกับแม่นะคะ นี่ อันนี้เป็น พ่อกับแม่ของใบตองนะคะ อันนี้เป็นพ่อนะคะ แล้วก็เป็นแม่นะคะ เนี่ยพ่อใบตองนะคะ คุณพ่อสุพัฒน์เพชรสุขุมนะคะ แล้วก็คุณแม่อุดมเพชรสุขุมนะคะ ใบตองก็มากับพ่อกับแม่นะคะ วันนี้ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็จะมาเล่าถึง เอ่อ ในเรื่องของ พอได้เกิด เอาพ่อเอาแม่ไว้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะคะ อืม เอาพ่อเอาแม่ไว้ด้วย อ่า พอได้เกิดความพิการแล้วนะคะ ใน อ่า ที่ใบตองบันทึกไว้ ชีวิตคนพิการ อี พี ที่หนึ่งนะคะ เอ่อ บันทึกไว้ว่า อืม ใบตองไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ พิการมาตั้งแต่ เอ่อ สามขวบนะคะ เนื่องจากเป็นโรคไข้โปลิโอนะคะ ตอนนั้นน่ะลำบาก เอ่อ มันระบาดมากๆเลยนะคะ ระบาดมากๆเลย แล้วก็ ทำให้เด็กๆในหมู่บ้านน่ะเป็นกันเยอะเลยล่ะค่ะ นะคะ เป็นกันเยอะเลย อันนี้ไปต้องไปเจอรูปเก่าๆมา สมัยก่อน <laughs> สมัยก่อน ไปเจอรูปเก่าๆมานะคะ ไปเจอรูปเก่าๆสมัยก่อนมา อันนี้รูปใบตองนะเนี่ย ไปเจอรูปเก่าๆสมัยก่อนมานะคะ ตอนนั้นน่ะเด็กในหมู่บ้านเป็นกันเยอะมากๆเลยนะคะ รวมถึงเพื่อนของใบตองด้วย ยังไงถ้า ถ้า เพื่อนๆนะคะ อยากจะรู้นะคะ ใน อี พี ที่แล้ว อี พี ที่หนึ่งนะคะ ใบตองก็ บันทึกไว้นะคะ ว่าป่วยตั้งแต่ตอนไหนเนาะ พอป่วยแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ใบตองยังเด็กๆใช่ไหมคะ สามขวบขึ้นไปเนาะ ทีนี้พ่อก็ เอ่อ พาไปรักษาทุกที่เลยค่ะ พอออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาให้ลุงนะคะ ซึ่งเป็นหมอนวดน้ำมันนะคะ เป็นหมอนวดน้ำมัน ลุงก็นวดให้จน เอ่อ ใบตองเนี่ยเดินได้นะคะ ใบตองเดินได้ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นคนอื่นในหมู่บ้านเนี่ย บางคนก็เดินได้ บางคนก็ เอ่อ เดินลำบากนะคะ เพื่อนๆบางคนก็เดินลำบากนะคะ บางคนก็เดินได้นะคะ แต่ว่า อ่า เพื่อนๆเวลาเจอใบตองเนี่ยว่า โอ้ ใบตองโชคดีจังเลยนะ ที่เดินได้แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เอ่อ ไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายเนาะ <laughs> นะคะ พอทีนี้พ่อก็พาไป โรงพยาบาลนะคะ พ่อพาไปโรงพยาบาลไปทุกที่เลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้คนหรือว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้รู้จักโรคโปลิโอนี่มากนัก แล้วก็ไม่ได้มีวัคซีนเหมือน เหมือนไข้หวัดเหมือนเนี่ย โคโรนาที่มันระบาดอยู่ตอนนี้เลยนะ ทุกคนยังงงยังไม่รู้จักนะคะ พอมันเกิดขึ้นแล้วหรือว่าเป็นโรคไข้กระดูกอ่อนเนี่ยนะคะ อย่างที่ใบตองได้บอกว่า กระดูกกลางของใบตองสันหลังของใบตองเนี่ยกระดูกกลางมันโค้งไปด้านข้างใช่ไหมคะ พ่อเนี่ยพาใบตองไปทุกที่เลยนะคะ โรงพยาบาลที่ไปในกรุงเทพก็คือโรงพยาบาล รามานะคะ นอกเหนือจากโรงพยาบาลรามาแล้วโรงพยาบาลใหญ่ๆอื่นๆในกรุงเทพพ่อก็พาไปนะคะ แต่ใบตองจำได้ว่าที่สุดท้ายเนี่ยเป็นรามาเนาะ เพราะว่าก็ยังเด็กมากนะคะ ยังเด็กมาก อ่า จำได้ว่าไปหาหมอ ไป ไปหาหมอแล้วแนวทางที่จะรักษาทำยังไงนะคะ คุณหมอก็ตรวจดู แล้วตอนนั้นเนี่ยใบตองจำได้ว่ามีหมอใหญ่อะคนนึงนะคะ แล้วก็จะมี หมอที่เป็น นักเรียน นักศึกษานะคะ จะเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยยืนล้อมแบบล้อมเตียงของใบตองเลยนะ ทุกๆคนก็จับพลิกซ้ายพลิกขวา คุณหมอก็บอกว่าถ้าแนวทางที่จะทำ ก็คือ ต้องผ่า กลางหลังเนี่ย ผ่ากลางหลังเนี่ย เอากระดูกออก แล้วเอามาเรียงใหม่ พอเรียงใหม่เสร็จแล้วให้มันตรง แล้วก็จะต้องเจาะด้านข้างของใบตองเนี่ย เจาะด้านข้าง เพื่อที่จะดามเหล็ก ดามทั้งตรงกลาง แล้วก็เจาะด้านข้างเพื่อที่จะล็อกอยู่ให้มันตรง ทีนี้พ่อก็ถามว่า ถ้าทำแบบนั้นแล้วอ่ะ เอ่อ เปอร์เซ็นต์หาย หรือว่าดีขึ้นจะยังไงหมอก็ ไม่รับรองนะคะ ไม่รับรองว่า มันจะดีขึ้นยังไง เพราะว่ามันเป็นโรคใหม่ที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณหมอก็เหมือนยังไม่เคยทำตรงนี้นะคะ คุณหมอก็ เอ่อ รับตรงๆนะคะ คุณหมอก็บอกว่า เอ่อ แต่ถ้าจะทำได้ ก็รักษาตาม ตามอาการไปตามขั้นตอนไป นะคะ ก็พ่อก็ ใจไม่ดีแหละเนาะ พ่อก็บอกว่าเหมือนเอาลูกเนี่ยไปเหมือนไปลองวิชาหมอให้หมอทำอะไรอย่างเงี้ย พ่อก็เลยบอกว่า ขอกลับมาคิดก่อนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ผ่าตอนนั้นหรอกนะ ถ้าหมอบอกแล้วหมอก็ต้องบอกว่าต้องรอให้ใบตองเนี่ยอายุ สิบสอง ปีก่อน อ่า ยังไงก็มีเวลาคิดนะคะ หรือว่ามี มีเวลาที่จะตัดสินใจนะคะ ต้องรอให้ใบตองอายุ สิบสอง ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ถึงก็อยู่อีกหลายปีเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้พอพ่อกลับมาบ้านก็เห็นพ่อก็มานั่งคุยกับแม่เนาะ คุยกันหลายคน ก็บอกว่า แล้วคุณหมอก็บอกว่า เอ่อ อีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ใบตองลืมไปว่าคุณหมอว่าทำให้มันตรงได้ อาจจะทำให้มันตรงได้ แต่เนื่อง เนื่องด้วยว่ากลางสันหลังเราเนี่ย มันจะมีเส้นประสาทอยู่เยอะมากๆเลย ก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายหรือว่าจะไปกระทบกับเส้นประสาทตัวไหน ใบตองตอนที่ไปตรวจอะเดินได้คล่องเลยนะคะ คล่องเลยนะคะ เอ่อ ผู้ใหญ่วิ่งตามไม่ทัน <laughs> คล่องเลย ทีนี้เขาหมอก็บอกว่าถ้าทำแล้ว อาจจะต้องฝึกเดิน อาจจะเดินได้หรือเดินไม่ได้นะคะ อาจจะเดินได้หรือเดินไม่ได้ อันนี้คุณหมอก็ไม่รับรองนะคะ ทีนี้พ่อก็กลับมาบ้านมาคุยกับแม่คุยกับญาติญาติว่า เปอร์เซ็นต์น่ะไม่อยากทำนะคะ เพราะกลัวลูกเดินไม่ได้ ในเมื่อลูกเดินได้แบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้เดินได้แบบนี้นะคะ ก็ตอนนั้นก็มีเวลาคิดบอกอายุ สิบสอง นะคะ ถึง ถึงจะทำได้นะคะ ทีนี้พอเวลาล่วงเลยมานะคะ เวลาล่วงเลยมา อ่า เวลาที่ใบตองอ่ะ น่าจำได้ว่า อายุเท่าไหร่นะ พ่อก็มาเสียนะคะ พ่อก็มาเสียก็เลยไม่ได้ดำเนินการต่อนะคะ ไม่ได้ดำเนินการต่อ พ่อใบตองเสียตั้งแต่ใบตองอายุ เอ้ยไม่ใช่สิ ใบตองจำอายุไม่ได้อ่ะ ใบตองอยู่ปสามมาทุกคน ถ้านักเรียนปสามอายุเท่าไหร่นะคะ นั่นแหละพ่อใบตองก็เสียนะคะ จากนั้นมา อ่า แม่ก็เลี้ยงใบตองมา จนคนเดียวนะคะ ใบตองมีพี่น้องสามคนนะคะ มีพี่น้องสามคน แม่ก็เลี้ยงใบตองมา แล้วก็พี่อีกสองคน ก็ด้วยความยากลำบากนั่นแหละนะคะ ใบตองก็ อ่า เก่งนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าเก่งนะคะ ก็คือพ่อเสียใช่ไหมคะ พ่อก็จะทิ้งรถไถนาไว้คันหนึ่ง อ่า รถไถนาที่เป็นรถขับอ่ะ อ่า ใบตองก็ช่วยแม่โดย พี่คนอื่นอ่ะเขาเรียนกัน ใบตองจบป หกแล้ว ใบตองไม่ได้เรียน พ่อตายปสาม พอจบป หกแล้ว ใบตองไม่ได้เรียน เพราะว่าแม่บอกว่า เอ่อ ใบตองไม่ต้องเรียนหรอก เพราะว่าใบตองอ่ะเป็นคนพิการ เรียนไปก็อาจจะไปเข้างานอะไรไม่ได้ ซึ่งแต่ก่อนมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะทุกคนนะคะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แม่ก็บอกว่า ไม่ต้องเรียน เพราะว่า นาเราก็มีเยอะ สวนเราก็มีเยอะ ถ้านับแล้วเนี่ยก็เกือบ ร้อยไร่นะคะ ซึ่งเป็นที่สวนที่นาแบบดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่แบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วยแม่ทำนา ช่วยโดยอะไร เอ่อ ขับรถไถค่ะ ขับรถไถซึ่งมีกระบะพ่วงท้าย นะ ขับรถไถที่มีกระบะพ่วงท้าย เอาแขก อ่า ที่คนที่เขารับจ้างดำนานะ ไปส่งที่นา รับกลับนะคะ เวลาไปกับแม่สองคนก็ไป อ่า แหวกน้ำเข้านา นะคะ ไปคุมคนงานใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตในวัยเด็กก็ สบายๆนะคะ เพราะว่าอยู่กับแม่แล้วก็ได้ช่วยเหลือแม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้รถไถที่พ่อทิ้งไว้นั่นแหละนะคะ แม่เขาไปตัดกล้วยไป อ่า ตัดผักตัดหญ้าใบตองก็มีหน้าที่ช่วยขับรถนะคะ ซึ่งแม่ก็ขับไม่เป็นนะคะ ใบตองก็มีหน้าที่ขับรถ อ่า ไป อ่า ไปให้แม่นะคะ ขนของขนข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถามว่าใบตองขับรถเป็นได้ยังไงอ่ะ เด็กน้อยขนาดนั้นนะคะ ในวัยเด็กนะคะ ในวัยเด็ก ตอนที่ใบตองเด็กๆอ่ะ ตอนที่พ่อยังอยู่นะ ตอนนั้นเนี่ยการทำข้าวเนี่ยใช่ไหมคะ ข้าวเนี่ยเขาจะเกี่ยวมามัดเป็นฟ่อนใหญ่ แล้วก็เอามาใส่ลาน ลานข้าวก็คือทำเป็นให้พื้นดินเตียนๆเอาข้าวกองไว้ แล้วก็เอารถไถเนี่ยวิ่งเหยียบนะคะ แล้วก็แยกฟางกับเม็ดข้าวออกมา ถามใบตองเป็นตั้งแต่ตอนไหน เป็นตั้งแต่ตอนอยู่กับพ่อ ตอนเด็กเลยนะคะ เด็กเลย <laughs> ตอนเด็กน้อยเลยอ่ะ พ่อเนี่ยเอาใบตองอ่ะขึ้นรถไถ ใบตองจะติดกับพ่อมากๆเลยนะคะ พ่อจะเอาใบตองขึ้นรถไถ แล้วก็ขับไปกับพ่อ ใบตองก็เห็นใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็พอสักหน่อย เอาใบตองไว้คนเดียว แล้วพ่อน่ะ แบบเวลาที่ย่ำข้าวใช่ไหม มันจะย่ำเป็นวงกลม พ่อก็จะดัดแปลงเอาไม้อะมาผูกกับพวงมาลัย แล้วก็ผูกกับอะไรข้างๆนี่แหละ ให้พวงมาลัยอะมันหักเป็นวงกลม ซึ่งใบตองก็เป็นเด็กไม่ไม่ได้จับพวงมาลัยไม่ได้เหยียบเบรกอะไรหรอก พ่อก็เอาใบตองอะนั่งบนนั้น <laughs> นั่งบนนั้นแล้วก็วนไปวนไปมันก็เลยเป็นความเคยชินนะคะ พอวันหนึ่งพ่อเสียใบตองก็ขับรถได้เลย ขับรถได้เลยตั้งแต่อยู่โรงเรียนปสามขึ้นไปอ่ะทุกๆคน ขับรถได้เลย แล้วใบตองเป็นคนที่มันอาจจะความ เขาจะเรียกพรสวรรค์เหรอ หรือว่าเรียกอะไรที่แบบ ใบตองจะทำอะไรได้โดยที่ไม่ต้องฝึกหัดอ่ะ แค่เห็น แค่เห็นว่าเอ๊ะเขาทำยังไง ขับรถเขาเหยียบเบรกกันยังไง ขับรถเขาเหยียบคันเร่งกันยังไง มันน่าจะเป็นความพรสวรรค์ที่มันมาทดแทนความพิการของใบตองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นั่นแหละก็ขับรถเป็นตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แล้วก็ช่วยแม่มาโดยตลอดเลย แล้วก็เอ่อทำกับข้าวเป็นตั้งแต่อยู่โรงเรียนนั่นแหละ แม่ไปทำนากลับมาในเย็นเนี่ยต้องได้กินกับข้าวแล้วนะคะ ใบตองก็เตรียมไว้ทุกอย่างเลยนะ ตอนกลางวันเวลาแม่ไปตอนนั้นก็จบปหกแล้วเนาะ พอแม่ไปทำนาข้างนอก ถ้าเราไม่ได้ไปกับเขา ใบตองก็ลงน้ำค่ะ ลงน้ำในบ้านที่บ้านติดแม่น้ำลพบุรีนะคะ ใบตองก็ลงน้ำค่ะ ลงไปทำอะไร งมหอย หาปลา เก็บผักบุ้ง <laughs> เอ่อ วิชาหาปลาได้มาจากพ่อเต็มๆเลยค่ะ พ่อใบตองหาปลาเก่งมากนะคะ ไปไหนก็ต้องเอาใบตองนั่งหัวเรือไป ไปหาปลากันสองคนพ่อลูก ได้วิชาไว้แบบเต็มๆเลยนะคะ อ่า พ่อใบตอง เวลาที่ตรงไหนเนี่ยมองไปที่แม่น้ำลำคลองในบ่ออะไรก็ช่าง จะรู้เลยว่าที่เนี่ยมีปลาไหม ซึ่งใบตองก็ติดตรงนั้นมา ตอนนี้ก็มองออกนะคะว่าบ่อเนี้ยมีปลาไหม บ่อเนี้ยมี มี อ่า แม่น้ำลำคลองเนี้ยปลามีไหม จะมองออกมัน มันเหมือนเป็นเซนส์อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ใบตองต้อง ต้องได้พ่อมานะคะ อ่า แล้วก็เวลาดำน้ำลงไป สามารถฟังเสียงได้ยินเสียงปลาร้องได้ แล้วก็จะแยกแยะออกด้วยว่าเนี่ยปลา ปลากดมันร้องแบบนี้นะ ปลาตะเพียนมันร้องอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมคะ มันดูไม่น่าเชื่อเนาะ แต่ใบตองสามารถดำน้ำลงไปแล้วก็ฟังเสียงปลาตอนกลางคืนน่ะ ถ้าปลามันร้องเยอะๆเนี่ยนะคะ สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าปลาอืด ปลาอืดหมายถึงปลาเนี่ยมันมารวบรวมรวมตัวกันอยู่เยอะไปหมดเลยนะคะ ในช่วงหัวค่ำที่ใบตองได้อาลงลงแม่น้ำไป สมัยนั้นอาบน้ำในแม่น้ำนะคะ ลงแม่น้ำไปอาบน้ำในแม่น้ำ เอ่อ ใบตองก็ดำลงไป ถ้าใบตองได้ยินเสียงปลาเยอะๆ ใบตองจะวิ่งขึ้นมาทันทีไปเอาตาข่ายนะคะ ตาข่ายมาขึงในแม่น้ำแล้วก็ ทุกคนเชื่อไหม ถ้าใบตองทำอย่างนั้น ถ้าคนข้างบ้านเนี่ยเขาเห็น คนข้างบ้านคนอยู่ใกล้ๆเนี่ย เฮ้ย ปลาอืดเหรอ เขาก็ <laughs> เขาก็จะถาม แล้วทุกคนข้างบ้านเพื่อนบ้านน่ะ เขาจะดูใบตอง ถ้าใบตองคว้าข่ายลงไปในแม่น้ำเมื่อไหร่ หมายความว่าปลาอืด เพราะว่าใบตองได้ฟังเสียงปลาเนี่ยรู้เรื่องว่าปลามันมารวมตัวกันเยอะๆ ถ้าลงเมื่อไหร่นะ ตาข่ายอ่ะ ไม่ ไม่ต้องเลาะค่ะ ไม่ต้องปลดปลาทีละตัว เพราะมันปลดไม่ได้นะคะ ปลาเนี่ยจะติดตาข่ายแบบว่าเต็มต้องอุ้มขึ้นน่ะนะคะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ พรสวรรค์นี้มันอาจจะติดพ่อมา แล้วก็มันอาจจะมาทดแทนในเรื่องของ อ่า ความพิการของใบตองก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็ ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมใบตองพิการป่วยรักษาไม่ได้หรอตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผ่าตัดได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพ่อตัดสินใจแล้วว่า อ่า ถ้าทำไปลูกเดินไม่ได้ก็จะลำบากมากกว่านี้นะคะ ก็เล่ากำลังสนุกเลยเนาะ ใบตองกลัวคลิปอ่ะมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเราจำไว้นะ ใน ใน ในเรื่องของเราเล่าถึงไหนแล้ว เล่าถึงชีวิตในวัยเด็กนะคะ ที่มีความสุขดีนะคะ ก็ช่วยพ่อแม่ปกติเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเล่าเรื่องอะไรกันต่อนะคะ ทุกๆคนก็ฝากติดตามใบตองด้วยนะคะ ฝากติดตามใบตองกินไปตามใจเรานะคะ อ่า ช่อง YouTube ของใบตองด้วย ให้กำลังใจโดยการ เอ่อ กดติดตามนะคะ กดถูกใจนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ทักทาย เอ่อ เป็นกำลังใจให้ใบตองสักนิดนึงนะคะ ใบตองก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเสียเวลามีค่านะคะ ที่ อ่า เข้ามาคุยกับใบตอง แล้วก็พูดคุยกันให้เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ใบตองถ้าจะ อ่า มาเป็นเพื่อนกันใน เฟชบุค ก็ได้นะคะ ชื่อเหมือน เหมือนช่อง YouTube เลยค่ะ กินไปตามใจเรานะคะ ไปค้นหาใน YouTube แล้วก็ทักทายมาแอดขอเป็นเพื่อนกับใบตองได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชม แล้วก็ฝากช่องของใบตองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ